กสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox map ที่มีชื่อว่าล่า เควสต์ดันเจี้ยน การผจญภัย RPG ใครที่อยากเล่น map นี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เปิดฉากมาผมก็ได้ทำการอยู่ที่กลางทะเลสาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอดีผมเป็นมือใหม่ผมยังไม่รู้เลยว่าผมต้องทำอะไรบ้าง ผมได้ลองกด skill Q แล้วมันปล่อยพลังขึ้นต่อมาทำไมเนี่ย กดเริ่มเกมกันดีกว่านะครับทุกคน แล้วก็กำแพงก็ได้ทำการถล่มลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และหน้าผมก็ได้เจอ monster เป็นจำนวนมาก ผมจะสู้ยังไงเนี่ย ผมยังเวลหนึ่งอยู่อีก เป็นไงเป็นกันครับ ไม่ลองไม่รู้ แค่พวกลูกกระจอกเท่านั้นเอง โอ้ ผมนึกว่ามันจะโหด ที่ไหนได้ โคตรกากเลย มาสองตัวเข้ามาเลย ผมสู้ได้หมด ก็มาดิครับ โอ้ ไม่กี่วิเดี๋ยวปิดเพลงก่อน นั่นหน้า โอ้โหนั่นหน้าโคตรเยอะเลย ผมกด E ก็ตายหมดเกลี้ยง จี จี ถ้าลูกกระจอกกากขนาดนี้ผมไปสู้กับบอสเลยดีกว่านะ ผมพูดไม่ทันขาดคำผมก็ได้ทำการอยู่ต่อหน้าบอสที่แข็งแกร่งใน map ทะเลทรายแล้วนะครับ ผมให้เลือกระหว่างสู้กดไลค์ไม่สู้กดกดไลค์เหมือนเดิม <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะไปสู้กับบอสแล้วนะครับ สู้เว้ย ผมได้ทำการไปสู้นะครับ ผมไม่ถอย ผมคือบาลาจัน ก็มาดิ อุ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอุ้ย มันถ่ายได้เลย เออทำไมมันถ่ายวะ ปัดแม่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ย เลือดผม อุ้ย ถ่ายอีกแล้ว ก็มาดิ โดนพลังขึ้นต่อกู หมุนเวียน โอ้ เชิด โอ้ ผมหลบไม่ได้เลยเมื่อกี้ ก็มาดิครับ อุ้ย โอ้ damage เข้าไปหก what the fuck ฟัน ไม่โดน ไอ้บอสกระจอก อุ้ยถ่ายอีกแล้ว โอ้ โดนผม โอ้ damage โคตรแรงเลย เมื่อกี้แปด อืม ไม่โดนอุ้ยอุ้ย เกือบ หลบได้นะครับ อืม ไม่โดนครับ จี จี พลังขึ้นต่อไปดี ปุ๊บ ไหน โอ้ย <laughs> กด skill ผิด พลังขึ้นเต่า เฮ้ย มันกระโดดมา หลบได้ ขึ้นเต่าไป หมุนเวียน จี จี เป็นไงล่ะ พลังแห่งบาลายจันไม่มีใครชนะพี่ได้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ผมเอามาจากการ live stream ของพี่เองนะครับ ก็ใครที่อยากชม live stream ของผมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye.